แต่ว่าหนูอะ ตอนนั้นที่ได้ tester น้ำหอมนะคะ เป็นแบบที่ยังไม่ได้ใส่โลโก้เลย แล้วก็เอามาฉีดใช่ไหมแล้วพี่นิกกี้ก็บอก เฮ้ยหอมนะก็คือกลิ่น
หอมหอม
cherry on top
หอมมากใช่ใช่จริงๆกลิ่น
เออ cherry on top
น้ำหอมของน้องเปียโนอะหอมแบบ หอมแบบหอมแบบหอมแพงเลยอะ
โอ้โห
จริงๆจริงๆเพราะว่า
เพิ่งมาพูดนะเนี่ย
จริงๆพูดจริงเพราะว่าอ๋ออ๋อแล้วก็หนูบอกหนูบอกมามีกับป๊าป๊าด้วยเดี๋ยวพี่เอาน้ำหอมไม่ให้นะที่พี่สั่งทำให้อะ
ขายหมดแล้วพี่นิกกี้เนี่ย ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นน้ำหอมที่พี่นิกกี้สั่งแบบที่มัน customize แต่ละคนนะคะ แบบว่าที่บอกนิสัยรูปร่างลักษณะให้พี่เจ้าของแล้วเขาก็จะทำตามให้ แต่พี่นิกกี้
ใช่ครับ
สั่งให้คุณแม่กับคุณพ่อหนูแล้วหนูก็จะอยากดมว่าแบบพี่เขาจะ ทำออกมาเป็นยังไง
หอมมากถ้าเป็นของแม่หนูอะเขาตั้งชื่อกลิ่นได้ด้วยชื่อกลิ่นว่าสโนไวท์
อันนี้พี่นิกกี้ฟังมา
จริงๆกลิ่นแม่หนูกลิ่นสโนไวท์เพราะว่าพี่บอกว่าแม่หนูรักสัตว์
พี่นิกกี้บอกว่า พี่นิกกี้ชอบบอกแม่หนูว่าชอบคุยกับสัตว์
ชอบคุยกับสัตว์เขาก็เลยทำกลิ่นมาเป็นกลิ่นสโนไวท์ แล้วก็ของพ่อพ่อหนูเป็นกลิ่นแบบกลิ่นแบบดมปุ๊บรู้ว่ารวยเลยอะ
กลิ่นแบบหนูไม่รู้อยากดมอ่ะ
จริงๆ เดี๋ยวเอา
แต่ว่า
ให้นะครับ
แต่ว่าตอนแรกพี่นิกกี้ถามว่าน้ำหอมได้หรือยังหนูก็บอกยังไม่ได้เลยแล้วพี่พี่นิกกี้ก็บอกอ๋อเขาลืม
เขาลืมพี่ก็ทักมาแล้วเขาก็บอกว่าว้ายลืม
ใช่ ว้าย แต่พี่เจ้าของเขาน่ารักมากเลยนะคะทุกคนไปอุดหนุนนะเพราะว่า น่าจะแนวแบบ เหมือน เรียนมาด้านนี้เลยอ่ะ
แบบเขาหลงไหลในกลิ่นมากครับแบบว่าจะทำน้ำหอมแต่ละคนอะไรเงี้ยคุยแบบ
เขาคุยเลย
detail แบบนานมากเลยเพราะว่าผมก็จะทำแบบทำให้น้องเปียโนหนึ่งกลิ่น ของผมเองหนึ่งกลิ่นนะครับแล้วก็ คุณพ่อน้องเปียโนหนึ่งกลิ่นแม่น้องเปียโนหนึ่งกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นแบบไว้ฉีดสลับอะ ประมาณนั้นอะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะบอกว่าจริงๆกลิ่นนั้นคือเป็นกลิ่นที่ทุกคนก็ทักตลอดเหมือนกันมันหวานมากๆของหนูเพราะพี่นิกกี้บอกว่าหนูเหมือนจุ๊บะจุ๊บ ใช่ไหม